ค่ะกราบสวัสดีสมาชิกนะคะค่ำคืนวันที่ 16 นะ แล้วถ้าใครสนใจเข้าห้อง VIP นะคะ 150 บาทตลอดชีพนะ ให้ทักไปที่ ID ตามนี้เลยนะคะ ID ตามนี้เลยนะคะ แล้วเราจะมาดูหุ้นรอบดึกกันนะคะ ว่าหุ้นรอบดึกเหล่านี้จะได้ เลขเด่นตัวไหนนะ เราจะมาเริ่มกันที่ลาว VIP กันก่อนเลยนะ ลาว VIP เราจะให้ทุกคนวิ่ง 6 นะ วิ่ง 6 นะคะ รูด 1 วิน 3 2 5 1 นะ 3 2 5 1 นะคะ ตัวเจาะให้เป็น 17 57 นะคะ แล้วก็ 63 เลข 3 ตัวจะให้เป็น 7 6 3 1 6 5 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ ตัวนี้นะ ให้เป็น 1 เลยอย่าลืมนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นลาวสตาร์ VIP นะ เราจะให้ทุกคนนะคะวิ่ง 8 รูด 5 นะคะ รูด 5 วิน 2 3 1 7 นะ 2 3 1 7 นี้จะให้ทุกคนจับมัดกับตัวนี้นะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะเป็น 57 แล้วก็ 82 31 นะคะ ตามนี้เลยนะคะ 31 แล้วก็เลข 3 ตัวจะให้เป็น 2 3 1 5 7 8 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 นะคะ ตัวนี้ ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ VIP นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 รูด 5 นะคะ ตัววิน 9 0 7 3 นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะเป็น 53 29 90 5 3 2 2 0 9 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 นะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาเลยนะคะ จะเป็นดาวโจนส์ปกติจะให้วิ่ง 9 รูด 3 วิน 5 2 0 1 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น2ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะจะให้เป็น 3 1 0 1 9 5 นะคะ เลข3ตัวจะให้เป็น 1 9 5 3 1 2 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าเข้าห้อง VIP นะคะ 150 บาทตลอดชีพนะคะ ทัก ID มาได้เลยนะคะ นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ